คุณผู้ชมครับในช่วงต่อไปครับเราจะมาตามความคืบหน้านะครับในกรณีของนะฮะศาลรัฐธรรมนูญที่เตรียมจะวินิจฉัยนะฮะกรณีของท่านนายกว่าดำรงตำแหน่งนะครบแปดปีแล้วหรือยัง
ครับ ครับ
นะวันนี้นะครับเราจะนะเข้าสายไปพูดคุยกับคุณชัดดนัยนะครับตันสิริหรือว่าคุณแซมนะครับซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวนะการเมืองนะอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับวันนี้คุณแซมจะมีความก้าวหน้านะมาเล่าให้เราฟังนะครับคุณแซมสวัสดีครับ
ครับ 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 คุณแซมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับพี่ก้องและพี่เอ่อพี่โอแล้วก็สวัสดีแฟนๆไทยโพสต์ทุกท่านครับ
ครับผมอ่า
ครับผม คุณแซมวันนี้ได้เห็นว่ามีความก้าวหน้าก็คือศาลรัฐธรรมนูญออกเอกสารมาชี้แจงถึงกรณีท่านนายกใช่ไหมครับคุณแซมเล่าให้ฟังเหตุการณ์หน่อยฮะว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ครับในวันนี้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับได้นัดประชุมโดยมีวาระพิจารณาคำร้องของประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งเรื่องให้ศาลวินิจฉัย วาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแปดปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ
โดยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับศาลรัฐธรรมนูญได้รับคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาจากพลเอกประยุทธ์ในฐานะผู้ร้องรวมทั้งเอกสารความเห็นของนายมีชัยฤชุพันธ์
ครับ
อือฮึ
อดีตประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญและนายประกรณ์ นิลประพันธ์อดีตเลขากรทรวมถึงสำเนาบันทึกการประชุมและรายงานการประชุมครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งเรียบร้อยแล้วโดยในวันนี้ทางศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่า
ครับ
คดีมีพยานหลักฐานและพยาน และมีพยานหลักฐานและพยานเพียงพอที่จะวินิจฉัยได้จึงยุติการไต่สวนและ กำหนดนัดแถลงด้วยวาจาในวันศุกร์วันศุกร์ที่สามสิบกันยายนเวลา สิบห้านาฬิกานะครับผม
ครับผม
ครับ
โดยการครับผมโดยการพิจารณาเป็นไปได้สามแนวทางนะครับผม
อืม
อือฮึ
โดยแนวทางที่หนึ่ง ให้ให้นับตั้งแต่วันที่พลเอกประยุทธ์ ในอยู่ในรัฐบาลคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ดำรงตำแหน่งนายกตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คือวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อืม
นะครับ
ครับ
แนวทางที่สองนับตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี สองห้าหกศูนย์ ประกาศใช้คือวันที่ หก เมษายน สองห้าหกศูนย์ และแนวทางที่สามนับตั้งแต่ได้รับโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญ ปี สองห้าหกศูนย์ คือวันที่ เก้า มิถุนายน สองห้าหกสอง หลังการเลือกตั้งใหญ่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกสอง ครับผม
อืม ครับ
ครับ
ซึ่งจะเป็นแนวทางไหนต้องรอดูในวันที่ สามสิบ นี้ว่าศาลจะพิจารณาในแนวทาง ในสามแนวทางนี้หรือเปล่าหรือว่าจะนอกเหนือจากที่สื่อได้คาดการณ์เอาไว้นะครับผม
อืม
อย่างไรก็ตามครับทาง บรรยากาศในวันนี้มาตรการเข้มข้นเช่นเดิม
ครับ
เพิ่มเติมคือมีกลุ่มที่เรียกว่า คนเสื้อแดงต่อต้านเผด็จการและผู้รักประชาธิปไตย
อืม ฮะ
ครับ
นำโดยนายภัทรพลนะครับธนเดชพรเลิศพร้อมพวกประมาณสิบคนร่วมกันยื่นหนังสือถึงตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
อือฮึ
ครับ
ขอให้ศาลพิจารณาคดีอย่างตรงไปตรงมาโดยไม่หวั่นเกรงต่ออิทธิพลใดๆและยึดถือความถูกต้องและผลประโยชน์ของประเทศชาตินะครับผม
ครับ อืม ครับ
โดยโดย ได้อ่านเนื้อความจดหมายเปิดผนึกสรุปสามประเด็นนะครับผมโดยหนึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการ มาครบแปดปีซึ่งเป็นที่รับรู้กันทั่วโลกสอง วัตถุประสงค์การกำหนดวาระดำรงตำแหน่งนายกแปดปี เพื่อป้องกันการผูกขาดอำนาจหรือป้องกันการสืบทอดอำนาจและขอให้ศาลพิจารณาคำร้องนี้ไม่ให้ล่าช้านะครับผม
ครับ
และสามขอให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญที่เป็นที่พึ่งของประชาชน อย่างไรก็ตามการมายื่นหนังสือในครั้งนี้ครับก็ไม่ได้มีความวุ่นวายแต่อย่างใด คือทั้งกลุ่มเนี่ย ก็คือยื่นเสร็จแล้วอยู่สักพักหนึ่งก็ เดินทาง กลับ
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นโดยรอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
ฮัลโหล ครับ
ครับผมนะก็หมายถึงว่าเอ่อมายื่นหนังสือที่ศาลแล้วก็บอกศาลว่านะให้ตัดสินโดยไม่ได้รับความกดดันถูกไหมฮะแต่การที่คณะมา
อืม
ใช่ใช่ครับ
ยื่นนี่ มันจะเป็นการกดดันศาลหรือเปล่า <laughs> นะดูมันจะขัดแย้งกันไหมคุณแซมเออนะ
ครับ
คุณแซมแล้วก็เขาบอกว่านะฮะเอ่อตามที่มีกระแสข่าวบอกว่าถ้าปกติแล้วเนี่ยใช่ไหมศาลรัฐธรรมนูญเวลาถ้าจะมีการวินิจฉัยวันศุกร์
ใช่ครับ อืมแล้วช่วงบ่ายๆเนี่ย
เขาบอกเป็นศุกร์อาถรรพ์คุณแซมเขามองกันอย่างนั้นไหม
ไอ้ขอขออีกทีหนึ่งครับเมื่อกี้ไม่ได้ยินครับ
อ่าคือปกติเนี่ยตามข้อมูลที่เขาเก็บเก็บกันมานะคุณแซมนะเขาบอกว่าเวลาศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าจะตัดสินคดีอะไรที่สำคัญเนี่ย
ครับ อืม
ถ้าอ่านในวันศุกร์เนี่ยมักจะเป็นศุกร์อาถรรพ์เพราะหลังๆมาเนี่ยถ้าตัดสินวันศุกร์เนี่ยฝ่ายผู้ถูกร้องนี่มักแพ้อยู่เสมอจริงไหมคุณ
ครับ
อืม
แซม
อืม มันก็ คิดเหมือนกันได้นะครับผมแต่ก็ คิดคิดซะว่าเป็นการเพิ่มระยะเวลา เอ่อให้ศาลได้หาอาจจะหาข้อสรุปเพิ่มเติมก็ได้ก่อนที่จะถึง
อืม
วันวินิจฉัยเพราะปกตินะครับเบื้องต้น เกือบทุกเคสจะวินิจฉัยในวันพุธ
ครับ
อืม
วินิจฉัยวันพุธแต่ส่วนใหญ่ไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไทยรักษาชาติหรือว่าเป็นคดีใหญ่อะไรก็ตามนะครับผมที่ผ่านมา
ครับ ครับ
แต่การแต่การพิจารณาวันศุกร์นี้ดูแล้วก็คือ น่าจะขอเวลาขอเวลาพิจารณาเพิ่มหรือไม่
อืม
เพราะว่าน้อยครั้งที่จะพิจารณาวันศุกร์ซึ่งเป็นวันศุกร์สิ้นเดือน
อืม ครับ
ครับ
ครับผมในเพื่อพูดง่ายๆคือในในแจ้งวัฒนะนะครับผมก็รถติด
อืม
เละเทะเลยครับ
อืม อืมอืม
ผู้สื่อข่าวนี่กลับบ้านยากเลยครับ
อ่า
อ่าก็เห็นเห็นบอกว่าถ้าปกติถ้าเป็นคดีที่ค่อนข้างสำคัญเนี่ยศาล
ใช่
อืม
มักจะไปวินิจฉัยหรือว่าพิจารณากันในวันศุกร์ถูกไหม
ใช่
อ่า ใช่ไหมครับเพราะคดีสำคัญเนี่ย
ใช่ครับผมส่วนใหญ่จะเป็นศุกร์ครับผม
อืม
ครับอ่าแล้วมีประเด็นที่คุณก้องที่บอกข่าวรั่ว
อ่าก็มีประเด็นว่ามีการตั้งข้อสังเกตครับคุณแซมว่าการเขาเรียกว่าการที่จะวินิจฉัยนะครับทางศาลรัฐธรรมนูญท่านเนี่ยก็จะวินิจฉัยเสร็จตั้งแต่เที่ยงแล้วแต่ว่าแถลงบ่ายสามเพื่อเป็นการอ่านคำวินิจฉัยกลางนะครับก็มีการเกรงว่ามันจะมีเรื่องข่าวรั่วกันหรือเปล่ามันทำให้หลุดกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่เคยเกิดเคสหยุดปฏิบัติหน้าที่ของท่านพลเอกประยุทธ์ก่อนหน้านี้ครับมันทางศาลมีการพูดถึงประเด็นเรื่องว่าการป้องกันเขาเรียกว่าป้องกันข้อมูลรั่วไหลไหมครับมีการเตรียมการประเด็นนี้ไหมฮะ
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงในในวันที่สามสิบใช่ไหมครับหรือวันนี้ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ฮะ
วันนี้ใช่ไหมครับ
หมายถึงว่าวันที่สามสิบอะฮะก็คือศาลเนี่ย
ครับ
อ๋อ
จะจะพิจารณาก่อนเที่ยงถูกไหมฮะ
อ่าจะเป็นการนัดประชุม
แล้วก็จะแถลงจริงๆเนี่ยก็คือบ่ายสามแต่ในช่วงสามชั่วโมงที่มันว่างๆ
ครับผม
อืม
ไปเนี่ยเห็นเขาบอกว่ากลัวว่าจะมีข่าวรั่วออกมาอีกตรงนี้ศาลท่านเพิ่มมาตรการในความ
อืม
อืม
ระมัดระวังยังไงไหมคุณแซม
เรื่องนี้ศาลยังไม่ได้ ยังยังไม่ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ครับผมแต่เป็นแต่เป็นที่รู้กันของสื่อมวลชนครับเพราะปกติแล้วศาลจะ เอ่อนัดประชุมอีกทีหนึ่งในช่วงในช่วงเช้า
ครับ
และจะพิจารณาในในช่วงสามโมงซึ่งสามโมงในการพิจารณาวินิจฉัยเกือบทุกประเด็นทุกเคส
อืม
ครับ
จะ ใช้เวลาช่วงบ่ายสามซึ่งเป็นเรื่องปกติครับผมแต่ก็มีแนวโน้มเป็นไปได้ที่
อ๋อ
อาจจะมีข่าวหลุด
อืม
หรือเปล่าเพราะว่าตอนตอนนั้นน่ะคำอ่าตั้งแต่ช่วงเช้าคำวินิจฉัยคำวินิจฉัยจะออกมาแล้ว
อืม
ครับ
ซึ่งช่วงบ่ายเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่แบบ
อืม
คำวินิจฉัยแบบสดๆร้อนๆอ่ะ
อืม
คือ มีสิทธิ์ที่จะรั่วไหล ออก
อืม
อืม
มาได้ก่อนเหมือนที่มีกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญได้รับเรื่องของพลเอกประยุทธ์เหมือนกันซึ่งมีสิทธิ์ที่จะ เกิด ข่าวรั่วไหลแต่ผมมองว่าขณะเดียวกันทางศาลรัฐธรรมนูญก็ได้มีมาตรการป้องป้องกันจากกรณีดังกล่าวพอสมควร
ครับ
คือ เรียกง่ายๆคือก็มีบทเรียนมาแล้ว
ครับ
อืม
ในครั้งนี้ผมเชื่อว่า ท่านก็เอ่อท่านก็มีมาตรการที่จะรับมือได้เพื่อไม่ให้เกิดกรณีดังกล่าว เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งซึ่ง
อืม
มันจะ ช่วยรักษารักษาภาพลักษณ์ขององค์กรด้วยเช่นกัน
ครับ
อืม
ผมก็มองว่าการ การจะ มีข่าวมีข่าวรั่วไหลอ่ะมันก็มีโอกาสได้ห้าสิบแต่ผมว่าแต่แต่ผมเชื่อในฝั่งทางศาลมากกว่าว่า จะมีการป้องกัน ไม่ให้เกิดข่าวรั่วไหลได้
อืม
ครับผม
อันนี้ผมเชื่อแบบนั้นครับ
ครับผมอ่านั่นก็เป็นเรียกว่าความคืบหน้าใช่ไหมคุณต้อง
ครับ ครับ
นะฮะก็คุณแซมครับวันนี้ขอบคุณมากนะฮะเดี๋ยวยังไงนะวันที่จะประกาศผลเราคงได้ยกสายแล้วยกหูหาคุยกันอีกเนาะ
ครับ